อ่ะแจ็คกี้หลายคนชมคอนเทนต์เราแต่ละคอนเทนต์นี่คือออกมาสร้างความน่ารักมุ้งมิ้งหัวเราะให้กับคนไทยได้อมยิ้มตลอดเวลาเลย
ขอบคุณค่ะ จริงๆได้เป็นอมได้เป็นแบบรอยยิ้มเล็กๆ
อืม
ก็จะดีใจแล้ว
อืม
ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามมากกว่าค่ะ
อืม เรามีการคิดคอนเทนต์ยังไงแต่ละครั้งที่จะออกมาโชว์แบบแฟนๆอะไรอย่างเงี้ย
จริงก็ไม่ได้คิดอะไรเยอะหรอก
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าเราขายความเป็นตัวเองด้วยส่วนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ค่อนข้างค่อนข้างมีความคิดที่มันมันตอบโจทย์กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ย มันไปในแนวทางเดียวกัน มันก็เลยจะคิดอะไรได้ง่าย แล้วเราก็โชคดีตรงที่ว่าเราดันได้ทีมงานรอบข้างที่เราคัดเลือกให้คล้ายกับเรา ลองใช้วิธีนี้ดูก็ได้นะคะ <laughs> พอเราแบบว่าได้คนที่ attitude คล้ายเรา มีความคิดคล้ายกับเราทำทุกอย่างเป็นในแนวทางเดียวกันคอนเทนต์ทุกอย่างที่มันจะออกมา
อืม
มันจะตื่นเต้นในการทำ มันจะเหมือนกับว่าเอิ่มเราก็จะคิดคอนเทนต์ล่วงหน้ากันประมาณหนึ่งเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ list กันมา ทุกครั้งที่อ่านคอนเทนต์ก็จะตื่นเต้น แล้วมันจะแบบ มันจะรู้เวลาเราอ่านคอนเทนต์เลยว่า สมมติว่าเขาจะ list มาประมาณสิบ สิบคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ย เวลาเราอ่านคอนเทนต์ คอนเทนต์ไหนที่มันโดนใจใจมันจะเต้นแรงมันจะรู้สึกว่าแบบ
อา
โอ๊ยนึกสภาพตอนไปทำตอนนั้นมันจะสนุกแน่เลยมันต้องมีช็อตนี้
เออ
มันต้องมีช็อตนั้น มันต้องซูมเข้าซูมออก แต่อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือเมื่อไหร่ที่เราอ่านคอนเทนต์แล้วมันมีจินตนาการต่อแล้วใจมันเต้นแรงอะไรเงี้ย แปลว่าอันนั้นแหละ ใช่ เลยที่แบบว่าเราก็ไม่รู้หรอกคนอื่นดูหรือเปล่า <laughs> แต่ถูกใจเราไว้ก่อนใช
อืม่
มันยากตรงที่ว่า YouTube บางอย่างของเราเนี่ย เราต้องใช้เวลาในการถ่ายทำเยอะ
อืม
แล้วก็บางทีก็อย่างรายการเราเราอยากทำรายการเป็นของตัวเอง ตอนนี้ก็คือกำลังแบบว่าเป็นช่วงจั่วหัว
อืม
เรารู้สึกว่า Lady Jackie ช่อง YouTube ที่ Jackie ทำเนี่ย มันเป็นไลฟ์สไตล์มาสักพักใหญ่ๆ
อืม
แล้ว ซึ่งเราก็ยังจะทำแบบนั้นต่อไป แต่ทีเนี้ยเราก็อยากจะหา
อืม
character ช่องเราให้คนรู้สึกว่า เออ จะดู Lady Jackie ก็ต้องดูรายการนี้ เราหลงรักกับการทำออนไลน์มาก เรารู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นสถานที่ของเรา มันเป็น มันเป็นอะไรที่แบบมันไม่ต้องมาเกรงมาก มันอยากจะพูดอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเออ
อา อะฮะ
แล้วมันเป็นช่องของเราเอง เราอยากจะทำอะไร ชอบในอิสระตรงนี้อ่ะอืม
อืม
แจ็คกี้โพนะคะ เป็นรายการใหม่ของช่อง Lady Jackie ยังไงฝากไว้ด้วยนะคะ อยากจะให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆ เป็นรายการน่ารักน่ารัก เป็น feel เหมือนกับว่าอาหารสุขภาพ สาม ร้านที่คนโหวตเยอะที่สุดเป็นร้านไหน
อืม
ดังนั้น เราเวลาเราไปกินเราก็จะรู้สึกว่าไม่ต้องประณีตหน้ามาก ไม่ได้รู้สึกว่าอร่อยปะวะ ไม่มี เพราะว่าทุกคนโหวตมาแล้วว่า สาม ร้าน ห้า ร้านนี้เป็นร้านที่แบบอร่อยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหม
อา
รายการดีนะคะ อยากให้ทุกคนได้ดูค่ะ